มาถึงท่านที่เกิดวันอังคารครับเรื่องการงานได้ปีตาผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่จะให้เมตตาจะให้การสนับสนุนจะให้โอกาสทำงานกับผู้ใหญ่ต้องปรึกษาผู้ใหญ่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานประจำต้องคุยกับหัวหน้าเจ้านายจะดีมากธุรกิจส่วนตัวมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะครับถือว่าคนวันอังคารเนี่ยการงานกำลังดีเรื่องเงินครับได้รุกขาแสดงว่าการเงินอุปสรรคต่างๆหนี้สินจะคลายตัวทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นการเงินจะได้เงินก้อนด้วยนะครับกำลังจะได้เงินจากเทวดานะรุกขาแปลว่าเทวดาเพราะฉะนั้นการเงินของชาววันอังคารกำลังจะดีขึ้นนะฮะเรื่องความรักได้ขันติคนโสดต้องรอก่อนต้องใจเย็นนะครับหลังจากนี้ไปความรักจะดีขึ้นส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังทะเลาะเบาะแว้งคำพูดคำจานะครับขันติต้องแปลว่าความอดทนความเข้าใจเพราะฉะนั้นคนมีคู่ท่านที่เกิดวันอังคารจะต้องระมัดระวังผ่านพ้นช่วงนี้ไปความรักจะดีขึ้นเรื่องสุขภาพครับระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยกล้ามเนื้อโรคแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัวระวังโรคเกี่ยวข้องกับพวกการดื่มสุรานะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพครับเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างโชคลาภอาจจะยังไม่เด่นในช่วงนี้ครับชาววันอังคารใครที่ชอบเสี่ยงโชคลงทุนเบรกเอาไว้ก่อนให้ผ่านสองสัปดาห์นี้ไปค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญโรงพยาบาลทำบุญถ่ายชีวิตสัตว์นะครับช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจนะครับเลิกป่วยกายป่วยใจชีวิตท่านกำลังจะดีขึ้นเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารครับหนึ่ง เก้า สาม แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม แปด เจ็ด นี่คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารครับนะครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันอังคารในสองสัปดาห์นี้นะครับเดินทางมาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับวันพุธในแบ่งเป็นสอง part กลางวันกับกลางคืนขอเริ่มกลางวันก่อนนะฮะเหนื่อยเครียดไหมเครียดเหนื่อยไหมเหนื่อยงานใหญ่กำลังมาต้องมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่เป็นความสำเร็จของชาววันพุธกลางวันจะต้องกล้าหาญต้องลุยต้องเป็นผู้นำนะครับจะมาอิดออดอิดออดอิดออดให้คนนั้นคนนี้นำไม่ได้วันพุธกลางวันต้องลุยเองทำเองเลยนะครับหวังพึ่งพาใครไม่ได้ชั่วโมงยามนี้เป็นแบบนั้นนะครับทำแล้วสำเร็จไหมสำเร็จสิไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จนะครับเรื่องการเงินครับมีโอกาสได้รถใหม่มีโอกาสเดินทางมีโอกาสไปต่างประเทศด้วยนะครับใครที่หวังเรื่องของวีซ่งวีซ่าต่างๆเนี่ยก็จะมีข่าวดีการเงินก็จะเกิดความคล่องตัวขึ้นนะครับเรื่องความรักไม่ดีเลยฮะคนโสดอกหักรักคุดมีปัญหาความรักคนมีคู่มีโอกาสที่จะเลิกลากันนะครับขัดแย้งขัดใจเกิดปัญหาเรื่องรักสามเศร้าความรักไม่ดีอดทนได้ไหมเข้าใจได้ไหมให้อภัยได้ไหมนี่คือสิ่งที่คนมีคู่จะต้องทำความเข้าใจนะครับเมื่อทำความเข้าใจแล้วใช้มันให้เป็นด้วยนะครับเรื่องความรักจะต้องประคับประคองนะครับต่อไปครับคือเรื่องของสุขภาพครับนี่ฮะใครที่ป่วยเจ็บไข้ไม่สบายจะมีข่าวดีหายวันหายคืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับเรื่องสุขภาพไม่น่ากังวลครับเรื่องของโชคผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคนะครับคนมีอายุมากกว่าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดความดีนะครับชาววันพุธกลางวันครับเลขนำโชคคือเลข สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ครับทำบุญบ้านพักคนชราและทำบุญน้ำดื่มก็จะเสริมดวงให้กับท่านที่เกิดชาววันพุธกลางวันดวงดีโชคดี happy มีความสุขนะครับอดทนครับอีกนิดเดียวครับดวงกำลังดีครับ